ครับ ในแคว้นล้านนาโบราณนั้นมันกว้างใหญ่ไพศาลนะครับนับตั้งแต่สุโขทัยนี่นะครับมา ไปจนถึงปูนนะครับสิบสองปนาเมืองจีนพุ่นนะครับหมายมามีหลายเผ่าพันธุ์นะครับที่เปิ้นอาศัยอยู่ในแคว้นนี้นะครับอย่างเช่น ไตยวนไตลวะไตลื้อไตเขินไตยองนะครับ สี่ห้าเผ่าพันธุ์หลักๆนะครับหมู่นี้เปิ้นใช้ภาษาเขียนเดียวกันนะครับ ก็คือภาษาล้านนานะครับภาษาอักขระล้านนานะครับ แต่สำเนียงการอู้นะมันก็จะเพี้ยนๆกันไปนิดๆนะครับฟังกันรู้เรื่องอยู่นะครับ ก็อย่างว่านะครับบัดเดียวนี่มาถึงบัดเดียวนี่มัน ผ่านมาอยู่สิบรุ่นสาวรุ่นเข้าไปแล้วนะครับ มันก็ปลายๆถึงปลายๆบัดเดียวนี่นะครับแต่ละสายเปิ้น ก็ถ่ายทอด ภาษาล้านนากันมาเนาะครับตามสายของเปิ้นนะบัดเดียวนี่มันปลายๆมันโหกันหมดหมดแล้วครับอ่าก็โม ภัยเป็นภัยแล้วนะครับเห็นไหมมันก็อัน อันภาษาล้านนานั่นนะมันบางคำนะส่วนใหญ่แล้วมันก็จะเหมือนกันนะครับบาง ตัวเต้าอันนะครับมาที่บนเขียนต่างกันนะครับ มีความคิดแตกต่างกันไปก็ เอาก็มาวิเคราะห์กันเลยนะครับจะไปว่าอันฝ่ายนั้นเขียนผิดเขียนถูกนะครับเราก็วิเคราะห์กันไปตามตามหลักการนะครับของภาษาล้านนานะครับ อันตามที่เคยหันมา <coughs> ในปับษาใบลานนะครับที่เก่าๆนะครับหมายมาวันนี้มันก็ จะมาถึงคำว่าแลนานะครับ อันคำว่าแลนานะมัน ในโบราณนะเพิ่นใช้เป็นคำพิเศษนะครับ มันจะเขียนว่าอย่างอี้นะก็เห็นไหมแลนานะเอาเอา อ่าเฮาแลธรรมดาก่อนนะอ่าเนี่ยแลธรรมดามันก็อ่าไม่แก่อันอันนี้แลนะครับอันนี้อ่า อันนี้มันมันเป็นแลกริยาธรรมดานะครับแลพอนะครับ แลตาเห็นไหมอ่าก็ อันแลนั่นแลเป็นการเอาตาแลนั่นแหละครับอืมอันนี้อันนี้อันนี้ลักษณะกริยานะครับมา คำว่าแล ที่มาที่เขาจะอู้ถึงประเดี๋ยวเนี่ยแลนาเนี่ยมันเป็นคำ มันเป็นกำสร้อยอ่าที่เปิ้นใช้ในกะโลงนะครับหมายไหมอ่าแลนาเห็นไหมอ่าเป็นกำสร้อย เป็นกำสร้อยนะครับหมายไหมแลนะครับแลมันจะต้องเป็นตัวพิเศษนี่ตัวแลนะครับเห็นไหมอ่า อ่านี่เห็นไหมอ่าอันนี้โบราณเพิ่นจะใจใจนี้อันนี้เนี่ยเพิ่นใจใจโบราณแท้ๆเราเพิ่นจะใจอัน อ่า อ่าเริ่มต้นอ่ะเริ่มต้นโบราณเพิ่นจะใจห่างที่มันยกขึ้นไปสูงๆในตะวัดนี่เห็นไหมอ่า ไอ้ไอ้ห่างไอ้ ม้วน อ่ามันมันเป็นรุ่นหลังๆมานะครับแต่โบราณเหมือนกันนะโบราณไอ้สมัยปลายๆนะครับ แลนานะครับอันนี้เฮาแลเนี่ยมาอันนี้ตัวแลแล้วนะครับมันนานะครับนามันก็อย่างนี้นะครับถ้ามันมันอยู่ข้างนอกนี่มันก็เอ้ยอย่างนี้เห็นไหม มันจะเป็นตัวนามันก็เป็นอย่างนี้นะครับเนี่ยพอนี้เขาเปิ้ลจะเอานาไปเอาตัวหน้าไปซ้อนทางลุ่มนะครับมา เอาตัวหน้าไปซ้อนทางลุ่มอย่างนี้เนี่ยเห็นไหมไม้กามันก็ออกมาอย่างนอกนี่มันก็บอกมันก็ไม่ใช่เป็นตัวนาแล้วเห็นไหมฮะ มันแยกกันนะครับอืม มันแยกกันมันก็เลยบอกเป็นตัวนานะครับเห็นไหมอ่าก็ เปิ้นใจเป็นคำพิเศษมาตั้งแต่โบราณนะครับเปิ้นเลเลนานะครับเลนาอย่างนี้นะครับอันอันตัวที่สองแล้วครับมา อันตัวที่สองพวกก็อันใจไอ้ไอ้แลแลตัวสมัยใหม่ไอ้โบราณสมัยใหม่นะครับ เปิ้นก็ตวัดห่างอย่างนี้แม่เนี่ยเนี่ยเนี่ยตวัดห่างอย่างนี้ไหมตวัดปุ๊บ <laughs> อันอันแรกๆคนยุคแรกๆเปิ้นใจยกห่างไปตวัดตำบลบุญน้อยแบบนี้ก็ อันรุ่นแลรุ่นหลังนี่มันจะอันอ่าเอาเอาม้วนห่างนะครับมาเขียนตัวละแล้วปั๊บม้วนเป็น อ่าเป็นทรงกลมอยู่ตรงบนหัวพวกนะครับมาเหมือนเล่มันม้วนตวัดห่างนะนานากับอันเดียวกันนะครับนาตัวหน้าเอาไว้ตรงลุ่มนะครับ เป็นห่างแล้วก็ใส่ไม้กายอ่าอ่านว่าแลนาฮะได้แล้วนะครับเห็นไหมอ่าการเขียนแลนานะครับมันเป็นคำสร้อย ที่เพิ่นใช้ ในกะโลงนะครับในกะโลงนะครับส่วนส่วนใหญ่จะใช้ในกะโลงนะครับ แลนานะครับ อัน ก็ไม่ยากนะครับไม่ยากแต่ไม่ใช่ยากตอนนี้ว่าเราจะไปขยายความคนอื่นในหูอ่านตัวนี้ก็มันยากตอนนี้แหละครับไม่มาอ่า เพราะว่าภาษาล้านนาของเราเป็นภาษาที่ตายแล้วนะเราไปเขียนอย่างนี้เพื่อนพอนี่มัน <laughs> เพื่อนอ่านบ่ออกแล้วครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้ภาษาอื่นๆนะครับมาปรับเทียบเมื่อเป็นเอ่อมาเขียนนะครับปรับเทียบอธิบายให้คนอื่นในหูในห่างฟังนะ ที่เพื่อนฮ้องว่าปริวัตินั่นนะครับอืมผมอัน ภาษาที่มันใกล้เคียงภาษาไทยหน่อยก็ ภาษาล้านนาหน่อยก็คือภาษาไทยนะครับภาษาไทยนั่นนะเพราะมันเกิดมาจากที่เดียวนะครับพ่อของเราก็เห็นนะ เราจะเอาใจภาษาไทยแต่ผมเองผมใจหลักการของ สภาวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับมาเปิ้นตกลงกันไว้เมื่อปลายปีสองแปดนะครับตกลงกันไว้ว่านะครับ การที่จะเอาภาษาไทยนะมาปริวัติเขียนเป็นภาษาล้านนานั่นนะก็ทำได้อยู่สามแบบหรือสามรูปแบบนะครับแม่แม่ก็คือแบบที่หนึ่งไปเอาไว้เขียน อ่า หลักศิลาจารึกนะครับเอกสารสำคัญสำคัญในโบราณนะครับอ่า อันเปิ้นจะเอาภาษาไทยมาเขียนเปิ้นจะเทียบเอามาทุกไม้ทุกอักษรทุกเครื่องหมายนะครับแม้กระทั่งไม้กงไม้กังไม้กังไหลพวกก็เอามาหมดนะครับ ครับมันเฮาโอ้ถึงแล้วไม่ได้ใจนะครับมาเฮามาโอ้ถึงแบบสองเลยนะครับอ่าแบบที่สองนี่ก็คือการยืมเอาอักษรไทยนะครับ มาปรับเทียบมาเป็นอักขระล้านนานะครับมาแล้วก็ประกอบกำขึ้นมากับแบบภาษาไทยนะผสมผสานกันไปนะครับบางครั้งไม้หรือสระมันมาตรงมาตัดกันนะครับ ก็สามารถบูรณะคำศัพท์ได้หน้าฮื้อหน้าตามมันออกแบบไทยๆนะครับ แต่เวลาอ่านท่านจะต้องอ่านนึกถึงว่าไอ้คำหมู่นั้นเป็น อักขระล้านนานะครับอย่างเช่นตัวไหนไหมอ่านี้ท่านจะไปเห็นว่าเป็นไม้สระเอนะครับอ่าต้องอ่านว่าเป็นไม้แก่นะครับ <laughs> ต้องเยี่ยนะครับเห็นไหมอ่าเพราะนั้นคนทั่วไปบ่สามารถเข้ามาอ่านได้นะครับ คนทั่วไปนั่นจะต้องไปอ่านในในภาษาปริวรรตแบบที่สามปุ้นนะครับมาเดี๋ยวเราแล้วก็ว่ากันคำนะครับเราเอาแบบที่สองก่อนนะครับแลนานะอันนี้ตัวแลเห็นไหมอันนี้ตัวแลนะครับ ตัวพิเศษมันตัวแลมันคือตัว อ่าไม่แก่สระเอนะก็คือแลนะครับมาไทยมันก็แลนะครับอันนี้แลนะครับอ่าตัวหน้าห่างหน้าก็คือตัวนอนอหนูนะครับ ไม่กาก็สระอานะครับแลนาเห็นไหมแลนาได้อะไรมาได้แล้วนะอันตัวที่สองแล้วครับ อันที่สองกับตัวห่างไอ้ถึงจะตวัดมนอย่างนี้ก็เหมือนกันนะครับตัวแรกมันก็แลเหมือนกันนะครับแลนะครับตัวหน้าห่างหน้าก็หน้าไอ้มาไม่กาก็แลนาครับได้อะไรมา ก็อ่านว่าแลนานะครับพอดีเปิ้นคนไทยเปิ้นก็อ่านได้นะครับอ่านแลนาก็แล้วไปนะครับ อันนี้มันต้องใจหลักการภาษาล้านนาอ่านนะครับไม่แก่นะตัวละนะตัวหน้านะไม่กานะครับอ่านว่าแลนานะครับ สำหรับ การปริวรรตแบบที่สามนั้นนะเปิ้นบอกฟัง เอาเสียงภาษาล้านนาตำบลพุ่นนะครับเปิ้นว่ามันจะได้นะครับก็เอาภาษาไทยเขียนไปจะนั้นนะครับแม่แม่อ่าก็ เขาบอกฟังก็ได้นะเขาเขาบอกเขาบอกพ่อก็ได้เท่าที่ <laughs> รับตาเอานะครับมาเปิ้นว่านะครับแลนานะครับ แลนาภาษาไทยเปิ้นเขียนได้แลนะอ่านี่ก็แลแล้วครับนา อ่าอันนี้ก็นาภาษาไทยได้ไหมแลนาอ่าพอดีมันเหมือนกันก็แล้วไปครับเหมือนกับเหมือนนะก็แลนะแลนา พอดีมันเหมือนกันนะอ่านว่าแลนาแลนาอันอันที่สองก็แลนาแลนาก็แล้วไปนะครับมันเหมือนกันนะฮะโอเคนะครับ พอดีว่ามันก็ภาษาไทยกับภาษาล้านนามันเกิดมาจากที่เดียวกันนะบางกำมันก็ สำเนียงมันได้กันนะครับสำเนียงมันได้กันบางกำมันก็ผิดเพี้ยนกันไปนะครับอย่างมาก อย่างคำว่าบทเนี่ยบทเนี่ยฮะเห็นไหมบท ภาษาไทยมันบทนะครับบท อ่าอันบทเนี่ยบทนะครับ บทนะครับมา อ่าอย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 ่าบทนะครับบทเห็นไหม อันคำว่าบทเนี่ยเห็นไหม คำว่าบทเห็นไหมอ่า บทอ่าบทเนี่ยอันภาษาไทยเปิ้นออกเสียงเอกนะครับบทเห็นไหม อ่าพามาเป็นภาษาล้านนานะมันต้องอ่านว่าออกเสียงว่าบทนะครับอ่าตามสำเนียงไตยวนเชียงใหม่นะครับออก อ่าบทนะครับเห็นไหม <laughs> แต่ถ้าเป็นไตลือไตเอ่อตังลำปางตังอ่าพะเยาเชียงรายไอ้แป้น่านพวกนะครับบดบด <laughs> มัน มันบดเหมือนกันนะเสียงจัตวาเนี่ยนะบดเหมือนกันนะมันบด <laughs> มันขึ้นไปทางบนมันนะบด บด <laughs> มันเอียนะครับ สำเนียงมันก็สำคัญนะมันแตกต่างกันไปนะครับหมายมันแตกต่างกันไปก็ก็โอเคนะครับมา ก็ก็โอเคนะครับมาแลนานะครับ อ่าแลนานะอ่าตัวที่สองนี่แลนาครับ อ่าก็ อันภาษาล้านนาทางบนมันก็เขียนได้อยู่สองแบบอย่างนี้นะฮะอ่า อันนี้แลนาเห็นไหมอันเปิ้นใจตัว ตัวแลนี่ห่างไปยกไปทางบนบนเห็นไหมตวัดนะครับ อันนี้ตัวแลนี่เปิ้นตวัดห่าง อ่ามนมนอย่างนี้เห็นไหมอ่าเป็นทรงลีมนมนอย่างนี้เห็นไหมแลนา มันก็แลนาเหมือนกันนะครับเห็นไหมอ่าก็เขียนได้สองแบบนี้ท่านจะ ไปพิจารณากันนะครับท่านท่านจะเขียนอย่างไรนะครับ ครับวันนี้ผมก็ขอบรรยายเพียงแค่นี้นะครับ